จะไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเมนแรกกันด้วยนะจ๊ะ yeah.
ดูนี่ดิเพื่อนๆ
ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC นะครับอยู่กับผม KTC คนหล่อนะครับวันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับมาดูจุดบั๊กที่แบบว่าเอาไว้ใช้ไต่แรงในโหมดทั่วไปในโหมดเกาะสวรรค์นะครับไม่ใช่โหมดทั่วไปสิในโหมดเกาะสวรรค์นะครับเพื่อนๆนะโอเคก็จะเป็นบั๊กจุดไหนนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาดูกันดีกว่าครับผมนะมาเลย นะครับโอเคครับผมเมื่อเรามาถึงแมปเกาะ สวรรค์แล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับผมนะ mark บริเวณตามผมเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอนี่จะอยู่ประมาณบริเวณจุดพีคตรงนี้นะครับเมืองพีคเลยนะ โอเคเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วแหละนะครับเพราะว่า นี่ก็เป็นบั๊กใหม่ล่าสุดนะครับที่ผมไปหาเจอมานะเพื่อนๆหรือว่าไปทดสอบมานั่นเองนะเพื่อนๆนะโอเคก็เมื่อมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆกระโดดลงไปที่แถวๆบริเวณพีคเลยนะจะอยู่ประมาณบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกอะไรนะอันเนี้ยเนี่ยตรงที่ผมจะมาตรงเนี้ยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้แหละไอ้หลังคาบริเวณตรงแถวๆพีคตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คิดว่าที่ผมมองในมุมผมนะจะเป็นประมาณโรงเรียนไหมคล้ายๆโรงเรียนนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะ ก็เมื่อเรามาถึงกันแล้วนะครับให้ เพื่อนๆนะครับกดนอนลงไปครับ แล้วก็ทำการปิดแท็บตัวเกมเลยนะครับเพื่อนๆปิดแท็บตัวเกมออกไปนะครับปิดแท็บตัวเกม ปุ๊บก็เข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นี่แหละเพื่อนๆ ชึบมาแล้วเพื่อนๆก็หลังจากที่เราปิดแท็บตัวเกมไปนะแล้วก็เข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็รอมันโหลดสักนิดนึงนะครับ ก็บั๊กนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าอยู่ได้นานจนกว่าวงจะบีบเลยนะไม่ต้องรอแบบ3นาทีหรืออะไรแบบนี้นะเพื่อนก็อยู่นานจนกว่าวงจะบีบเราอะไรอย่างนี้นะครับอยู่ไปเลยครับ โอเคเราก็จะเข้าไปครับ อันนี้ก็ขึ้นหน้ากำลังเชื่อมต่อดูนี่ดิเพื่อนๆ มาแล้วเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่า ชื่อ โอเคครับนี่ทุกคน สุดยอดปะล่ะเพื่อนๆนะครับโอ้โห หลายคนบอก เดินไปตรงนี้ก็ไม่เจอทางออก เดินไปตรงไหนก็ไม่ออกไม่คือเดินไปตรงไหนมันก็ออกไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน วิธีการออกก็ง่ายๆครับผมนะก็ทำการปิดแท็บตัวเกมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ปิดแท็บตัวเกมเดี๋ยวผมจะปิดแถวบริเวณข้างในแล้วกันเนาะอาจจะแบบลับตาคนหน่อยนะเดี๋ยวคนมันเดินผ่านมาแถวนี้นะเพื่อนปิดแท็บตัวเกมนะครับกดนอนก่อนกดนอนก่อนแล้วก็ปิดแท็บตัวเกม แบบนี้ครับแล้วก็เข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วนะเพื่อนๆดูสิดูสิ ก็หลายคนถามมานะครับพี่ครับไม่มีแดนชำระบาปบ้างเหรอครับเวลาผมกด ลงแรงแล้วเจอแต่แดนชำระบาปอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆ <laughs> ผมก็พยายามหาอยู่นะครับส่วนมากมันจะมีแบบที่คนอื่นทำแล้วอ่ะนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะไปก๊อปปี้ใครนะเพื่อนๆก็รอหน่อยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอแล้วกันเนาะ อ่ะตอนนี้เราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับโอเคเราก็สามารถเก็บปืนนะครับไปยิงศัตรูได้ตามปกตินะครับผมนะโอเคครับผมนะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะจะเป็นบั๊กอะไรก็โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ